พ.ศ.ที่รับซื้อคือ พ.ศ. 2500
สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับพบกับช่อง H Coin lover อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาประกาศ รับซื้อเหรียญนะครับ น่าจะเป็นช่องแรกที่รับซื้อเหรียญสตางค์นะครับ คือผมอยากจะ ซื้อเพื่อมาเก็บสะสมนะครับไม่ได้มาปั่นราคาเหรียญหรืออย่างใดนะครับ ซึ่งเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อนี้ ผมยังไม่มีนะครับ ก็เผื่อเพื่อนๆพี่ๆมีนะครับก็ลองส่งมาขายกันได้นะครับ คือเหรียญที่ผมจะบอก ประกาศรับซื้อนี้นะครับก็จะมีอยู่3อย่างนะครับ คือเหรียญแรกเป็นเหรียญ1สตางค์นะครับ1สตางค์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือเหรียญ1สตางค์ เป็นเหรียญที่เล็กกว่าเขาเลยนะครับ นี่คือเหรียญ1สตางค์นะครับพ.ศ.ที่รับซื้อคือพ.ศ. 2549 นะครับ อันนี้เฉพาะเหรียญ1สตางค์นะครับพ.ศ. 2549 นะครับ ใครมีติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะตอบข้อความทุกข้อความนะครับคืออยากได้มาสะสมนะครับไม่ได้ปั่นราคานะครับ ส่วนราคานะครับ ให้ราคางามๆแน่นอนนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีแล้วลองส่งรูป มาชมกันนะครับ ก็อยากได้เหรียญใหม่ๆหน่อยนะครับ คือเหรียญเก่าๆยัง ก็ลองส่งรูปมาดูก่อนนะครับ เผื่อจะ หายากนะครับเหรียญเก่าๆก็ อาจจะเก็บไว้ก่อน นะครับ2549นะครับ2549นะครับ ส่วนเหรียญ5สตางค์นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะซูมกล้องให้ดูนะ อันนี้เป็นเหรียญ5สตางค์นะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ5สตางค์ นี่นะครับ2เหรียญนี้นะครับอันนี้เป็นด้านหลัง ครับ ด้านหน้านะครับอันนี้ด้านหลังนะครับเหรียญ5สตางค์ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูอีกนิดนึงนะครับ นี่นะครับด้านหน้ากับด้านหลัง อันนี้ผมก็ รับปี 2549 เหมือนกันนะครับเหรียญ5สตางค์ ครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดพี่ๆท่านใดมีก็ ส่งมาขายให้ผมนะครับ ผมรับซื้อนะครับ ส่วนร้านอื่นๆเขาน่าจะยังไม่รับซื้อกันนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เหรียญที่ เขาเล่นหากันนะครับ อันนี้คือผมก็เป็นนักสะสมคนหนึ่งนะครับก็แค่อยากสะสมเก็บสะสมเท่านั้นนะครับ อันนี้เพื่อนๆท่านใดมีนะครับ ปีพ.ศ. 2549 นะครับ เหรียญ1สตางค์กับ5สตางค์นะครับ ปี 2549 นะครับ ส่วนเหรียญ10สตางค์นะครับ10สตางค์ อันนี้ก็รับนะครับ10สตางค์ก็เป็นปีพ.ศ. 2549 เหมือนกันนะครับ1สตางค์5สตางค์10สตางค์นะครับ เป็นปีพ.ศ. 2549 นะครับ ถ้าใครมีส่งมาขายผมได้นะครับตอนนี้ผมอยากจะเก็บสะสมนะครับ ซึ่ง มีช่องผมช่องเดียวนะครับที่รับซื้อนะครับ ช่องอื่นก็ยังไม่เคยเห็นนะครับว่าใครจะรับซื้อเหรียญ1สตางค์5สตางค์10สตางค์นะครับ แต่อันนี้ผมซื้อมาเพื่อมาเก็บสะสมนะครับ ไม่ได้ ซื้อเพื่อปั่นราคาหรือว่าอย่างใดนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆเข้าใจกันด้วยนะครับ คราวนี้ มีอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ผมจะรับซื้อก็คือ เหรียญ10สตางค์ ปี 2530 นะครับ ก็ สรุปแล้วก็คือ10สตางค์มี2พ.ศ.นะครับที่รับซื้อ คือปี 2530 กับปี 2549 นะครับ เพื่อนๆ ก็จำพ.ศ.ที่ผมรับซื้อด้วยนะครับ ไม่ได้รับซื้อทุกพ.ศ.นะครับ อันนี้ อยากจะซื้อเพื่อมาเก็บสะสมนะครับไม่ได้เอามาปั่นเป็น เก็งกำไรอะไรแต่อย่างใดนะครับผม อันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดพี่ๆท่านใดมีก็ inbox คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ซึ่งบางรุ่นนะครับ ผมก็ได้ เช่าซื้อมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ เหรียญ1สตางค์5สตางค์10สตางค์นี่เป็นเหรียญที่สวยครับ แต่ว่าไม่มีการเล่นหากันเท่านั้นเองนะครับอันนี้เก็บ ด้วยความชอบส่วนตัวนะครับ นี่นะครับที่ผมเช่ามา ก็เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ เพราะว่าเหรียญมีความสวยงามและเล็ก อันนี้เก็บเพื่อสะสมนะครับ ความชอบส่วนตัวนะครับ ก็ไม่ได้คิดจะปั่นราคาเหรียญแต่อย่างใดนะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดมีก็ลองส่ง มาขายได้นะครับ ที่ช่องนี้นะครับ อย่าไปขายให้ช่องอื่นนะครับ เดี๋ยวเขาจะว่าเอาได้นะครับ เพราะช่องอื่นเขาไม่ได้รับซื้อนะครับ เวลาขายต้องขายถูกช่องนะครับ ถ้าไม่ถูกช่องเขาก็จะ อาจจะโดนร้าน บ่นมาก็ได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเผื่อผมรับ ซื้อเหรียญ อย่างใดอื่นๆอีกนะครับ เพื่อนๆจะได้รับรู้ข่าวสารก่อนใครเลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you
มีร้านไหนเขารับซื้อนะครับ มี ร้านนี้ร้านเดียวนะครับ คือของผมไม่ใช่เป็นร้านนะครับ ขออภัยด้วย คือ สำหรับ สะสมไว้ก็เพื่อ